วิถีชีวิตบ้านเฮาพี่น้องนะครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวพี่น้อง เลาะมาพี่คือเก่าพี่น้องเอ้ยเลาะมาให้มาหน้าพี่พี่น้องนะครับ บักหอยเชอรี่หลายหลายพี่น้องเอ้ยกินข้าว บักหอยเชอรี่นะครับ กินข้าวยางหลายเลยพี่น้องนะครับ มาเลาะเบิงนะครับช่วงที่สามเขาแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ สามกะงะกะงามอยู่พี่น้องแต่ว่าบักหอยเชอรี่ หลายเฮือนพี่น้อง นี่นะครับมองสามไว้พี่น้องลมพัดวีวีได้พี่น้องนะครับ หลังจากที่ ฟ้าฝน เทลงสองสามเทือนะครับ ตอนนี้ก็เงียบหายมีแต่ลมละพี่น้องนะครับ ก็เลยย่างเลาะเบิ่งนะครับเขา หอยหลายพี่น้องปีนี้นะครับหอยเชอรี่หลายหลายนะครับเนี่ยพี่น้อง เนี่ย หอยเชอรี่หลายครับ เนี่ยพี่น้องตกกินเขาเลยนะครับกัดเขาเลยพี่น้อง หอยเชอรี่ เริ่มผู้ลางคนเพิ่นก็เริ่มเอาปุ๋ยนะครับ มาหว่านมาห้อยแล้วได้พี่น้องนะครับ เนี่ยหอยเชอรี่โอ้หลายครับพี่น้อง เนี่ย อีสานบ้านเฮานะครับ เนี่ยนะครับลมพัดว่อยๆเลยพี่น้องปลากระบอนหลายหลายพี่น้องนะครับ บักหอยกระหลายพี่น้องบักหอยเชอรี่ เนี่ย ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศช่วงเช้าๆลมพัดว่อยๆเลยพี่น้องนะครับ หมู่เพิ่นมีปุ๋ยหลายเพิ่นก็เริ่มเอามาหว่านมาห้อยแล้วได้นะครับพี่น้องนะครับ ช่วงนี้เป็นบรรยากาศนะครับ ลมๆเลยพี่น้อง เนี่ยลมแห้งนะครับช่วงนี้ อุ้ยนกตุ่ม พูนนะ พูน นกหลายหลายเป็นพวกนกตุ่มนะครับ พวกนกตุ่มปลากระบอกหลายคือกันพี่น้องนะครับ มาเลาะเบิ่งในป่าเขาเบิ่งว่า มันเป็นจังไดบักหอยมันคือหลายเลยพี่น้องนะครับ เนี่ย เลยถ่ายภาพบรรยากาศลมว่อยว่อยพี่น้องนะครับแถวอีสานบ้านเฮานะครับ โอ้ บักหอยกินคักอีหลีพี่น้องนะ สามไว้ดำไว้ กินไปเรื่อยก็สามไปเรื่อยพี่น้องนะครับ ลมพัดว่อยว่อยเลยพี่น้องนะครับฝนนี่คือสิเงียบ เงียบไปโดนและเด้พี่น้องนะครับคันมามาอย่างหนักนะครับมาซุมือ เนี่ยพี่น้อง เนี่ยตัวดำไว้ โอ้ มาหอยกินขักของเขาดีพี่น้องเนี่ย อืม หอยเชอรี่โอ้ยเนี่ยพี่น้องเนี่ยไข่